อยากได้ชุดเบส 6.5 นิ้วเอาไว้ทำเล่นเองที่บ้าน ได้สิเถ้าแก่จัดให้แจกฟรี เอาไปทำเล่นเองที่บ้านเลยนะ แต่ก่อนอื่นเพื่อนๆต้องมีดอกลำโพงซับขนาด 6.5 นิ้วก่อน เป็นดอกของเถ้าแก่เองนะครับที่กดสั่งมาเพื่อที่จะมาทำตู้ลำโพงแล้วก็ test ไว้ให้ลูกค้า เป็นดอกแบรนด์ Platinum X นะครับเถ้าแก่ขออนุญาตเอาตัวนี้เป็นตัวอย่างให้เพื่อนแล้วกันนะครับ ไปทำตามได้เลย เพราะเถ้าแก่มีดอกนี้และคำนวณปริมาตรตู้ออกมา เป็นตู้แบบนี้นะครับ เอาไปทำตามนี้เดี๋ยวจะบอกขนาดให้ครับ จดตามเลยนะครับ หน้ากว้างขนาด 10 นิ้ว ตู้นี้ใช้ไม้ MDF ขนาด 19 มิล มาดูความสูงนะครับ อยู่ที่ 12 นิ้ว ความลึกของตู้นะครับเพื่อนๆ อยู่ที่ประมาณ 11 นิ้วนะครับ ถ้าดูจากตลับเมตร ในส่วนของ pot กว้างที่ 9 นิ้ว ความสูงของ pot ลมอยู่ที่ประมาณ 3 เซนติเมตรนะครับ มาดูในส่วนของความลึกของ pot อยู่ที่ประมาณ 15 นิ้ว pot ยาวๆได้เบสลึกๆ pot สั้นๆได้ความดังแล้วแต่เพื่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เพื่อนๆได้ปริมาตรตู้หรือสูตรตู้ไฟฟรีๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองไปทำตู้ให้สำเร็จอย่างที่เถ้าแก่ให้ดูในคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ แล้วก็ลองเอาดอก Platinum X ขนาด 6.5 นิ้วดอกเนี้ยใส่ลงไปในตู้นะครับ เมื่อเราใส่เรียบร้อยแล้วเราลองไป test และลองฟังเสียงกันดูครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากได้เสียงเบสเหมือนที่เถ้าแก่รีวิวเสียงให้ดูแบบนี้นะครับเถ้าแก่ขอแนะนำนะครับ นี่คือดอกลำโพงซับขนาด 6.5 นิ้ว แบรนด์ Platinum X นะครับ ขอบ surround สูงๆแบบนี้ ช่วงชักลึกๆนะครับทำให้เพื่อนได้ความถี่ตั้งแต่ 30 ถึง 2,000 เฮิรตซ์แม่เหล็กหนา 20 มิลนะครับ 4 โอห์มนะครับ เป็น voice coil ขนาด 4 โอห์มทำให้เพื่อนไปใช้งานง่ายเห็นไหมครับ ในบอร์ดแอมบลูทูธแอมจิ๋วต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขนาดไว38 มิลลิเมตรที่มีรูระบายความร้อนทำให้ดอกเนี่ยไม่ขี้ร้อนง่ายนะครับ voice coil ทำงาน แล้วก็ความร้อนสามารถระบายออกไปได้นั่นเอง ดอกซับดอกนี้ทนกำลังวัตต์สูงสุดอยู่ที่ 150 วัตต์นะครับ เลือกบอร์ดแอมมาใช้ให้เหมาะสมด้วย มิฉะนั้นอาจจะทำให้ดอกลำโพงเพื่อนพังได้ และถ้าหากเพื่อนๆนะครับอยากได้เบสดีๆแบบนี้นะครับ มีสูตรตู้ดีๆกับดอกดีๆที่ลงตัวกันอย่างนี้นะครับ ความลับคือสูตรตู้กับดอกลำโพงมันต้องลงตัวกันนะครับ จะทำให้เพื่อนได้เสียงเบสอย่างที่เพื่อนได้ยินในคลิปนี้นั่นเองข่าวดีนะครับ เป็นโอกาสดีสำหรับเพื่อนๆที่อยากมีตู้ซับและดอกเบสที่ได้คุณภาพเสียงเบสดีๆแบบนี้ อย่าพลาดนะครับ รีบกดดูพิกัดในคลิปวิดีโอนี้